สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตร ปีระกา นะคะ และนี่คือดวงประจำเดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2565นะ เริ่มที่การงานเลยแล้วกันนะคะ ไม่รู้จะเอ่ยอะไร <laughs> ในเดือนนี้ชีวิตคุณพลิกผันมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ คุณเริ่มงานใหม่แน่นอนแล้ว นะคะ และดูท่าจะไปได้สวยซะด้วย งานเก่ามันไม่ไหวแล้ว มันไม่ไหวแล้ว นะคะ แต่อย่าลืมนะคะ แค่คิดเริ่ม แค่คิดเริ่ม แค่วาดฝันไว้ ยังไม่ลงมือทำ มันก็จะไม่เกิดขึ้น นะคะ คุณต้องลงมือทำเลย รับรองประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน นะคะ ตามหน้าไพ่นี้ได้บอกคุณเอาไว้อย่างนี้ งานเดิมไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะคะ ในชีวิตคุณพลิกผันแล้ว แต่ตรงนี้พลิกผันไปทางที่ดีนะ ในทางที่ดี ประมาณนี้เรื่องงาน ของเก่ารู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้ว ให้เริ่มงานใหม่ทันที คิดและวาดฝันไว้ ยังไม่ลงมือทำสักที มันก็ไม่ประสบความสำเร็จ มันไม่มีอะไรเริ่มต้นเลย เพราะยังเป็นศูนย์อยู่ นะคะ ต่อไปเรื่องการเงินกันบ้าง การเงินค่อนข้างเยอะ โอ้ ขั้นเศรษฐีนีกันเลยอะ ทำไมเงินเยอะจังเลย มีตัวนี้ตัวเดียว เจ๊งบ้ง นะคะเนี่ยตรงเนี้ยค่ะ เจ๊งน่าจะเป็นของเดิมที่ทำมาเจ๊งไปละ แต่สรุปการเงินเดือนนี้ได้เยอะมากนะคะ คุณค่อนข้างที่จะ ลุยในการทำงานแบบอย่างเดียวเลย แล้วคุณก็เห็นเงินแล้วคุณก็ ทำอีก เห็นเงินแล้วก็ทำอีก นะคะ สรุปการงานการเงินในเดือนนี้ผ่านเยอะด้วยนะ อาจารย์ให้ 120% ไปเลยล่ะ แต่อย่าลืมแบ่งเก็บนะเงินที่ได้มา เอาไว้ใช้ในยามที่เราทุกข์ยาก แล้วทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พูดนี้ นะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพ สุขภาพไม่ดีแล้วค่ะเดือนนี้ แต่ก็สามารถดูแลตัวเองได้ ไปหาหมอรักษาก็หาย นะคะ ไม่เยอะ ไม่เยอะ หกล้ม ข้อศอกแตกอะไรอย่างเงี้ย นิดๆหน่อยๆ เป็นแผลนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ก็ปวดหัว อยู่ๆก็เป็นไข้ขึ้นสูงอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถรักษาได้ กินยาเองก็หาย ทำแผลเองก็ได้ ประมาณนี้ ไม่เยอะไม่มาก นะคะ สรุปสุขภาพก็ผ่านค่ะนะคะ ต่อไปเรื่องความรักคนโสดในเดือนนี้ ทำงานค่ะทำงานอย่างเดียวลุยงานอย่างเดียว เดี๋ยวคืออาจจะมีโอกาสพบเจอในขณะที่คุณทำงาน นะคะทุ่มเทกับงานอยู่ นะคะแล้วก็จะเจอ นะคะแต่ถ้าหากว่า มันมีปัญหาติดขัดมากก็น่าจะปล่อยไปได้เลยนะคะไม่ต้องง้อไม่ต้องยื้อนะเพราะว่ารู้สึกจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่มันคนมันโสดอะเนาะมันอยากมีแฟนไง <laughs> แล้วแต่คุณนะคะแล้วแต่คุณนะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ คุณต้องเอาใจแฟนคุณหน่อยนะดูแลเธอและเขาหน่อย นะคะ ถ้าหากว่า ไม่รู้แม้กระทั่งชอบสีอะไรไม่รู้จักว่าเพื่อนสนิทของเธอและเขาคนนั้นคือใคร ชอบกินอาหารอะไรถึงขั้นนี้แล้วคุณผิดเต็มๆนะคะ อย่างน้อยคุณก็ต้องรู้ว่าเพื่อนสนิทของแฟนเราเป็นใครบ้าง ชอบไปนั่งเที่ยวที่ไหนกันบ้าง สั่งอาหารอะไรมากินกันบ้างเพราะนั้นเดือนนี้ขอให้คุณเอาใจแฟนคุณด้วย นะคะและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้น มันจะง่ายขึ้น นะคะ เอาใจใส่อะมองพิจารณาดูแฟนเราด้วยอย่าพิจารณาแต่งานแล้วก็ดูแต่ตัวเอง นะคะ แค่นี้เองในเดือนนี้ เพราะบางทีเราโอเคเราสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวให้กับแฟนเราอยู่แต่ว่า มันบางทีมัน เดือนนึงมันนานไงคะ30วันเนี่ย31วันมันนานนะ เราละเลยตรงนี้ไปนิดเดียวเองอะนะแฟนเรางอนเราเลยอะนะ แค่นี้เองคนมีคู่ <laughs> นะต่อไปเรื่องที่จะเตือนสติคุณเรื่องที่จะติติงคนตามหน้าไพ่นี้คือ อะไรบางอย่างที่คุณยื้อไม่ได้ก็ไม่ต้องยื้อมันละก็เริ่มใหม่ไปเลยดีกว่า นะคะแต่ถ้าหากว่ามันยังสามารถที่จะทำต่อไปได้แล้วก็ได้รับผลประโยชน์นั้นกลับมาอยู่ก็สามารถทำต่อไปได้แต่คุณอย่าลืมเริ่มใหม่นะ คุณต้องเริ่มใหม่ทันที โดยเฉพาะเรื่องงาน ซึ่งจะตามมาด้วยเงินทอง ถ้าหากคุณคิดและวาดฝันไว้แต่ไม่ทำสักที มันก็ไม่เกิดขึ้น เพียงแค่วาดฝันไว้เพียงแค่คิดว่าจะเริ่มทำแต่ไม่ทำสักทีมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเป็นแค่ความฝัน เป็นแค่ความคิด แต่ตรงนี้โชคดีที่ว่าตัวจบเป็น เด็กถือไม้เท้าแล้วคุณก็คือคุณเริ่มละคุณทำละเขายังชั่วหน่อย เขายังชั่วหน่อยรับรองมันดีแน่นอนนะคะดีแน่นอนในเดือนนี้นะ คุณเริ่มเลยมันเป็นโอกาสดีที่คุณจะ ทำมันอะ นะคะ ขอให้คุณทำมันให้สำเร็จแล้วก็แล้วกันเพราะว่าเดือนนี้รู้สึกคุณมีคือโชคเข้าข้างคุณด้วย โชคเข้าข้างคุณด้วยเหมือนมันจะยากแต่มันก็จะง่ายประมาณนี้ นะ <laughs> พูดในเกือบลิ้นพันกันเลยสมองคิดไปแล้วแล้วปากพูดตาม อ่ะ หมดแล้วค่ะหมดแล้วนี่คือดวงประจำเดือนของคุณในเดือนนี้ นะคะหวังว่า คุณน่าจะปรับตัวได้ คุณน่าจะปรับตัวได้ ไม่ยากเกินไปไม่เหนื่อยเกินไป ไม่ถึงขั้นนั้น นะคะอ่ะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ